สวัสดีเพื่อนเป็นเราหาเห็ดกัน วันนี้เราจะไปหาเห็ดกันจ้ะ ให้ดูวิวสวยๆ วิวภูเขาสวยๆจ้ะ แถวนี้บ้านก็สวยนะเพื่อน มีแต่บ้านหลังสวยๆเลย แต่เขาทำรั้วมองไม่เห็น ไปกันโลดภูเขาอยู่ข้างหน้านี่จ้ะ สวยไหม สวยมากมากเลย ตรงนี้เป็นทาง ตรงนั้นภูเขาลูกนั้นนะ ที่หัวโล้นๆนะเพื่อนๆ ตรงนั้นเป็นที่เล่นสกีเนาะ สกีหิมะ ตอนนี้ยังไม่ถึงหน้ามันเนาะ มันก็เลยจะประมาณนี้ แต่ภูเขาตรงนี้จะสูงมากนะ สูงกว่าระดับน้ำทะเล สองพันเจ็ดร้อย เมตรเนาะ วิวสวยมากนะเพื่อนๆ เห็นมีแดดอย่างนี้หนาวนะขอบอก แถวนี้จะหนาวกว่าแถวหมู่บ้านพี่แดงนะ เนี่ยภูเขา ขึ้นไปหาเห็ดแล้วมันไม่มี <laughs> มันหนาวอ่ะ มันหนาวกว่าตรง วันก่อนมากเลย เนี่ยรถคนมา หาเห็ดกันเนาะ เจอ เจอ เจอเห็ดผึ้งหวาน เจอสองดอกเพื่อนๆ ดอกสองดอก อุ้ยอันนี้สวย อันนี้สวยมากเลย ต้องตบดูหน่อยแข็งไหมแข็ง อุ้ยดอกนี้สวยมากเลย เพื่อนเต็มมือเลย เต็มไม้เต็มมือเลยเพื่อนๆ เห็นไหม ว้าว ว้าวว้าว วันนี้เอาตะกร้ามา <laughs> เห็นไหม เจอดอกอุ้ยดอกแข็งๆเลย โอ้ยดอกสวยมากเลยเพื่อนๆ ว้าว ว้าวสวยมากสวยมาก สวยอลังเกลือ สวยดีเหรอ ดอกแข็งมากเลย โอ้สวยอะแข็งป๊อก ดอกแก่ไปห มีแต่ขาแข็งโป๊ะเลยเพื่อนๆ ภูเขามันชันมากเลยเพื่อนๆ ปีนยากมากเลย เจออีกดอกนึงเห็นไหม มีใครเห็นกับพี่แดงไหม เห็นไหม ดอกเบ้อเร่อเลย เนี่ย โอ้ยแก่มั้งเนี่ย ออกดอกออกมานานแล้วเนี่ยแก่แล้ว แก่แล้วเพื่อนๆแต่ว่า แต่ว่าเอาไปก่อนเนาะ เอาไปก่อน ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปตัดขาเอาก็แล้วกัน อันนี้แก่แล้วนะเพื่อนๆแต่ว่า แต่ว่าก็ยังขาใช้ได้อยู่ นะขาแข็ง ขาตึงโป๊ะ ยังใช้ได้อยู่ เดี๋ยวไปเอาตรงนี้มันออกไปเอารังผึ้งออก นี่ ว่าไม่ได้ไม่ได้ก็ได้นะเพื่อนๆ เจออีกดอกเพื่อนๆดู ดอกนี้ ขึ้นมานานแล้วเนี่ย ดอกเท่ากาละมังเลย ไอ้ ถอนยากถอนเย็นจริงเอ้ย โอ้ แต่ขายังใช้ได้อยู่เพื่อนๆรังผึ้งแก่แล้วแต่ว่า ขาก็ยังใช้ได้อยู่ โอ้ยดอกใหญ่มากเลย ออกมาตั้งนานแล้วเราไม่รู้นะ คิดว่ามันยังไม่ออก ดอกตะมุตะมิ ดอกน้อยๆ ได้ดอก ได้ดอกใหญ่ๆดอกแก่ๆใหญ่ๆสองสองดอกเต็มตะกร้าเลยเพื่อนๆ ตอนแรกนึกว่ามันไม่ใช่นะ <laughs> นึกว่าไม่ใช่ ที่ไหนได้ใช่เลยแต่ว่ามันแตกเนาะ มันอวบจัดมันเลยแตก นี่ ดอกอวบๆเลย เจอดอกนี้เพื่อนๆไอ้ป่านี้ทำไมมีแต่ดอกบานแต่ว่า มีแต่ดอกบานอะป่าก่อน ดอกตุ้มๆเลยเพื่อนๆป่านี้มีแต่ดอกบาน แสดงว่ามันขึ้นก่อนเนาะ ว้าว ดอกใหญ่แต่ขาแบบ ดอกบานแล้วแต่ว่าใช้ได้อยู่นะเพื่อนๆขายังแข็งโปะเลย ตัดขาเห็ดก่อนเพื่อนๆ วันนี้ได้ดอกไม่ค่อยสวยเลยเพราะว่าดอกเขาจะแก่กว่าวันก่อนเนาะ วันก่อน วันก่อนป่าอีกที่หนึ่งเนาะวันนี้ป่าอีกที่หนึ่ง แต่ขาสวยมาก ขาแบบแข็งโป๊กเลย เห็นไหม สวยมากเลยดอก วันนี้คนหาเห็ดเยอะมากเพราะว่าเมื่อวาน เมื่อวานฝนตกนะ เมื่อวานฝนตก วันนี้คนเลยตึมเลยเพื่อนๆ แสดงว่าคนนะเขาขูดเอานะเขาไม่ได้ เขาไม่ได้แบบว่าตัด เยอะขนาดนี้นะเพื่อนๆ ดอกน้อยๆ นี่เป็นเห็ดผึ้งหวานที่พี่แดงไปหาวันนี้เนาะเพื่อนๆวันนี้ได้ไม่ค่อยเยอะนะ แต่ว่าก็ยังพอได้อยู่นะเพื่อนๆดอกก็จะบาน มากกว่าหาวันก่อนเนาะ แต่ก็ แต่ก็ยังใช้ได้อยู่นะคะขาแบบยังแข็งๆโป๊กเลยเนาะ ก็ได้พอโอเคอยู่นะเพื่อนๆถึงว่าจะไม่ได้เท่าไหร่ <laughs> วันนี้คนเยอะมากนะเพราะว่าเมื่อวานฝนมันตกวันนี้ก็เลยแบบคนแบบพรึบ <laughs> พรึบเลยไม่รู้จะไปหาตรงไหนเนาะเพื่อนๆ ก็เลยเลี่ยงๆก็ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะ เห็ดผึ้งเนาะปีนี้เนาะ รอบสองแล้วรอบสองแล้ว อันนี้เป็นรอบที่สองยังไม่ได้ไปหาเห็ดแครอทเลยเพื่อนๆไม่ได้ไม่รู้ว่า ตรงไหนมันขึ้นบ้างหรือยังเนาะแต่พี่แดงชอบ เห็ดผึ้งมากกว่าเนาะก็เลยไปหาเห็ดผึ้งก่อนเนาะ ก็ได้ประมาณนี้แหละทุกคน ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะชอบก็กดไลค์พี่แดงด้วยนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ